ร้านอยู่ไหนครับเบอร์โทรว่าที่ว่าจะมา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
โอ้อยู่แค่นาแก
โอ้นี่
มาแต่อุบลเลยเนี่ย
นะคะก็
มาอยู่อุบลไหม
อยู่ดีๆนะคะมีรถส่งแคร่มาให้ใครเนาะ เนี่ยนะคะ
ติดติดแล้วครับเนี่ยติด้ติดติดติดตรงนี้นะครับ
โอ นี่นะคะ
ได้ไปก็อีก
พอดีได้วางอีกตัวหนึ่ง
อืมนี่นะคะ ก็ มีการส่งแคร่มา
ครับสองตัวเลยครับ
มาให้พี่อ๋อนะคะ
จ้าจ้าครับเลยครับ
อืมสองตัวเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอ อืม
นี่นะคะ อู้สวยมากเลยเนาะ สวย
โอเค
พี่อ๋อราคา
ได้เลยก็ได้ครับ
ราคาเท่าไหร่คะต่อเตียง
อันนี้ต่อได้เนาะเขาต่อราคาแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
ต่อแล้วเนาะผมไม่รู้เรื่องนะครับผม
อืม อ๋อค่ะ
อ่า ต้องถามผู้จัดการผมก่อนครับ
เนาะ โอ้สวย
อ่ะมีอะไรก็ใครอยากได้ก็มีเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อมีอยู่
ค่ะ
นาแก
แค่ละเท่าไหร่กัน
ฮะ
แค่ละเท่าไหร่
ถ้าจริงๆพันหก
พันหก
อ๋อพันหก
ต่อตัวพันหก
อ๋อผมเห็นผมขับรถผ่านผมเห็นวางอยู่ข้างทาง
ค่ะ อุ้ยสวยมากเลยเนาะ ค่ะ
เตียง
ไม้ยาง
แบบมัด
เตียงละ
นา
แบบ
พันหก
มั่นคงด้วยนะ
ไม้ยางนา
ใช่ค่ะ
อันนี้ดีหน่อยเราก็ไปจม
สั่งมาสองเตียง
นี่ อันนี้ดีหน่อยเราก็ไปจมหัวตะปูลงไงแล้วก็ทาแลกตาอะไรแล้วก็ขัด
อืม
อืม
อยู่ที่เราจะทำต่อเลยให้มัน
ตอบ
ค่ะ
ย้ำย้ำหัว
สวยงาม
อืม
ตะปูลงอีกนิดนึงเนาะ
ย้ำหัวตะปูลงแล้วก็เอา
ค่ะ
กาวที่ได้ใส่
ลงสเล็กเลย
อืม
อ่าจ่ายตังค์ตอนจ่ายตังค์ไม่ได้ส่ง ไหนขอดูตังค์หน่อยครับ
อ่าอ่า
แบงค์พันใช่ไหมครับ นี่นะจ่ายแล้วนะครับจ่ายแล้วนะครับ
นี่นะคะ <laughs>
สามพันบาทนะครับสามพันบาท
เออสองเตียงก็สามพันบาทนะคะก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่า
อันนี้
สวยมากเลยนะคะ
บอกได้ยังครับเอาไปให้ใครครับ
ทำเป็นเตียงนอนก็ได้เนาะ
โอ้
อืมนะคะ ก็เป็นไม้อะไรคะพี่เป็นไม้
ตัวละพันห้าไม่แพงเนาะไม้ยางนาครับ
ต้องถามต้องถามนู่นเลยครับ
อ๋อ
ไม่ยางมั้ง
ไม้ยางนาใช่ไหมโอ้ถ้าไม้ยางนาทน เนาะ โอ้นี่นะคะ
แต่เอฟ
<laughs>
ซี ให้ซื้อไปก่อนแต่ยังไม่บอกใครว่า
เอารถผมไม่ติด
ให้ใครซื้อไพ่ให้ใครยังไม่แน่ใจ
โอ้ค่ะค่ะ
ว่าไงครับ
อืม
ควร
เครื่องมันไม่ดี
ทำไมควันเยอะขนาดนี้
ควรขาวเยอะนะครับ
อ๋อควันขาวแสดงว่า
เปลี่ยนมาใหม่แล้วยังไม่หายเลย
อืมเครื่องหลวม
โอ้ยทำไมควรขาวออกเนี่ย
ควันออกเยอะ
ค่ะ
ใช้กองตันหรือเปล่า
อืม
เตียงหนึ่งนะครับ
นี่นะคะ อืมนะคะถ้า ถ้าซื้อหนึ่งเตียงพ่อค้าน่าจะบอกพันหกนะคะแต่ว่าสองเตียงนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะ ไม่บอกว่า
ถ้าถ้าสองเตียงก็
ไม่บอกใช่ไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เอา
สามพันนะคะ
อ๋อไว้เซอร์ไพรส์
ไม่รู้ไม่รู้
ก็คงจะลดนะคะ ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นของใครนะคะ
ถือว่าเดี๋ยวพี่อ๋อยังไม่ระบุว่าเป็นของใครเนาะเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์นะครับ
ค่ะ นะคะ รอเซอร์ไพรส์นะคะว่าเป็นของใครเนาะนะคะ
เป็นไม้ยางนานะครับนะ
อันนี้ F เอฟ ซีให้สั่ง
นี่ก็เป็น
แข็งแรง
นะครับ
นี่นะคะก็เป็นเอฟ
ครับผมเตียงไม้นี่นะ
ซี ของพี่อ๋อนะคะ อืม นี่นะคะ โอ้
ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าจะเป็นของใคร
อืม
ราคาพัน
นะครับ
นี่นะคะ
ห้านะครับ
ก็
สองหลังก็สามพัน
นะคะก็ธรรมดาตอนที่ได้มาตอนนั้นก็ บอกว่าพันหกนะคะแต่ตอนนี้นะคะถ้าซื้อสองก็พันห้า นะสองสองสองตัวนะคะสองตัวก็ อ่าสามพันนะคะเนาะก็ถือว่าลดราคาให้กับอ่าพี่อ๋อนะคะแต่ เตียงนี้นะคะก็ เอฟ ซี ไม่ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นเป็นของใครนะคะ
ไม่ต้องบอกนะของใครนะ
นะคะก็พี่อ๋อบอกว่าให้ เอฟ ซี ถ่ายเล่นนะคะเนาะยังไม่ทราบว่าเป็นของใครนะคะ
ตอนนี้เป็น
นะน่าซื้ออยู่นะคะ
เป็นปริศนานะครับ สั่งมาสอง
อืม นะ
ไม่รู้ว่าจะเอาให้ใครนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
นะคะ
ตอนนี้
นี่นะคะ
ส่วนจะเป็นของใครนั้นเดี๋ยวรอรอดู
อืมเดี๋ยวรอนะคะรอ
รอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รอว่าเป็นของใครนะคะ
หลังจากที่มอบแล้ว
ตอนนี้เจ้าของที่ว่า คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าเขาจะได้รับเตียงนี้นะครับ
นี่สวย
หรือว่าจะเป็นของผมหรือเปล่าเนาะเขาซื้อมาเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า
สวยงามมาก
ฮะ
นี่นะคะ
พี่อ๋อ พี่อ๋อซื้อมาเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า
ไม่บอกครับ
งั้นยกขึ้นรถเลยถ้าเซอร์ไพรส์ผม
ไม่บอกนะครับไม่บอกนะครับพี่อ๋อไม่บอกนะครับว่าเป็นของใคร
มันจะได้มันจะได้เป็นคลิปต่อ เอ
อ๋อ
อ
พูดมาทั้งหมดรอติดตามภาคสองนะคะ
นี่นะ
ใช่
นี่นะคะก็
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไปไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีภาคสอง
แบะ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 
<laughs>
มืดนะท้องฟ้าก็
เดี๋ยวไม่มีภาคสองค่ะ
นี่นะคะก็
ยังไม่เปิดนะ
นะรอเจ้าของนะคะรอเจ้าของเตียงนะคะ
สรุปว่า
ว่ายังไม่ทราบว่าเป็นของใครให้เอฟซีทายนะคะให้เอฟ
ใครเป็นเจ้าของยังไม่รู้นะคะซื้อมาทำไมก็ยังไม่รู้นะคะ
ซีทายเนาะ ทายว่าของผู้ใดเนาะนะคะของผู้ใดเนาะนี่นะคะก็เตียงนี้สวยนะคะทำประณีตนะคะ
ค่ะคนจ่ายเงินก็คือคุณรัชนีนั่นเองค่ะ แต่คนจะใช้ค่ะจะเป็นใครเนาะ
เพียงแต่ว่า ก็ถือว่า
คุณรัชนีนะครับ ก็เป็นคนจ่ายเงิน
รอลุ้นนะคะ
ทำให้
ให้นะครับ ในขณะนี้นะครับ
คือมันมันแข็งแรงนะคะ
รอลุ้นรอลุ้น
แล้วก็รอลุ้นนะครับว่า
ถ้าเรามามาใช้งานนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะรอ
แล้วก็ทำเป็นเตียงนอนได้
เป็น
ลุ้นตอน
นะคะ
ของใครนะครับ
ต่อไปนะคะ
ทำเป็นเตียง
ต้องรอ
ว่าจะ
นอนได้
ลุ้นกันเลย
อ่ะ
เป็นเตียง
ทำเป็น
นะครับ
คนที่
ใคร
เตียงขายของก็ได้
มีรายชื่อนี่มาเรียงหน้ากระดานเลยนะ
ใช้อะไรนะคะ
<laughs>
ชื่ออะไรครับ
ไม่มี เอฟ ซี ทายมาไง
อ๋อ
จ่าอาร์ตจ่าเอ็ม
อ๋อ
ตูมตามใครก็มาเรียงหน้ากระดานรอ
อ
ค่ะได้ค่ะ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ื ม นะคะ
ได้ค่ะพี่อ๋อไปเราไปเรียงกัน
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
ไม่ยังยังไม่ยังไม่มีใครทายต้องมีคนคนที่ทายมาในในนี่แสดงว่าทายมาทุกช่องต้องมายืนเรียงทุกช่อง
อืม โอ
อ๋อให้เขาไทยไทย้ชื่อเรียงไทยชื่อช่องใช่ไหม
ส เราเราจะเป็นผู้โชคดีด้วยไหมเนาะ
อ่าได้ค่ะ เอาหนูเรียงแล้วนะพี่อ๋อเรียงแล้วพี่เฟื่องมาเรียงอ่าพี่ฮันนี่มา
อ่ะมามาเรียงเรียง
ที่เรียงที่เรียงอยู่ข้างหน้านี้ไม่มีสักคนนะครับ
โอ้ โห
<laughs>
โหนึกว่ามีนะครับ
เอา
โอ
น้องต้นฮักก็
อุตส่าห์มา
้
เรียงแล้วเอาน้องมาต่อย
ยืนเรียงแถวนะครับ
อุอุตส่าห์ว่า
มามาเรียง
ที่เรียงไม่มีสักคนนะ
อุตส่าห์ว่าเรียง อุตส่าห์ว่าเรียงแล้วนะเนี่ยยัง
มาเรียงแถวให้
คุณพี่วียังไม่มาเรียง
ไม่มี
โอ้ย
<laughs> โอ้
โอ้ยอุตส่าห์มาเรียงคิวแล้วนะไปเข้าร่มเข้าร่มฝนมา
มามาเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน
นี่แหละค่ะแม้อุตส่าห์ยืนอยู่
เออ
เข้าร่มนะคะ
ตั้งนานอุตส่าห์ว่าจะให้ เอฟ ซี เรียงนะแต่ไม่เรียงเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ
โอเคนะคะอุ้ย ฝนมาแล้วพี่อ๋อเรียกเขาล่มแล้วนะคะ
อืม
นี่นะ
เขาล่มกันค่ะ
เออนี่
อะไรเอ่ย
นี่นะคะก็
พี่อ๋อครับมีเอฟ
ไปรับชมด้วยกันค่ะ
ซีครับ อ่าพี่เล็กน้อยกับพี่มะละกอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ่ายเนี้ยถ่ายเนี้ย
มามามาถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ยมามามานี่อะไรนี่
อ่า
เอ่ออะไรเอ่ย
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดีๆนะคะ
อ่ามี
ก็มีคนเอาส่งของมาให้พี่อออีก
มีเอฟ ซีครับ
อ๋อ
นี่นะคะ ส่งมาให้กับวีออสนะคะ
เอาก๋วยจั๊บมาให้ครับ
ไม่ไม่
มีเล็ก
ภาค
ไม่ได้ส่ง
อ๋อ
สองก็ยังไม่เป็นเตียงอยู่ดีนะคะภาค
ซื้อ
อ่ะ
สอง
ฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ภาคสองเป็นกลายเป็น
คือเอฟ ซีครับพี่เล็กน้อยกับพี่มะละกอมอบอ่าสั่งซื้อกับผม
โอ้ อ๋
อืม
อ่าก๋วยจั๊บแล้วก็มามอบให้พี่พี่อ๋อ
อของอันนี้ของของเราขายเอง
ผมขาย
อืม
ของวิออสขายโอ้ครับอืม
เองครับ ผมขายก๋วยจั๊บเอง
คลิปนี้
อืม
นะสั่งซื้อให้
ชมน้องวีออส
อันนี้ก๋วยจั๊บยวนใช่ไหมพี่ก๋วยจั๊บ
พี่อ๋อฮะก๋วยจั๊บยวน
โอ
น้องวีออสมอบก๋ว้ยจั๊บ
อ๋อ
ให้พี่ออรัชนีนะคะนะครับ
มันมันเป็นสำเร็จรูปครับผม
อืมข้าวเปียกใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ไม่เป็นก๋วยจั๊บครับไม่ใช่
ก๋วยจั๊บ
เป็นก๋ว
ข้าวเปียก
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บน้ำข้นใช่ไหม
ยจั๊บอ๋อค่ะ
น้ำข้น
อ่าเราเราจะลองกินดูนะตอน
มันมีสามรส
โอ
เที่ยง
มีสามรสเนี่ยฮะ
้ โอ้
อ๋อ
อันนี้ต้นตำรับ
โอ้โห
มีเครื่องปรุงให้พร้อมครับ
อืม
อืม
ห่อละสามสิบห้าบาท
โอ
สามห่อร้อย้
สามห่อร้อยสามห่อร้อย
โอ
อ๋อ้ โอเค
ค่ะค่ะ
สามห่อสามห่อร้อยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมากินด้วยกัน
อ๋อ
คุณ
นะครับทุก
ค่ะ
นกน้อยกับคุณ
คนจะกินคนเดียวคนจะไม่หมด
อืม
พี่เล็กน้อยกับพี่
มะละกอพี่เล็กน้อย
อ๋อ
เอา
มะละกอ
เอฟซีพี่เล็ก
ถุงมานะ
เอฟ ซี
น้อยกับมะละกอนะ
เอาถุงมาใส่
เอฟ ซี นะฮะ
คะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณขอบคุณ
ก็นะ
สั่งให้
พี่เล็กน้อย
คะสั่งสั่ง
พี่อ๋อ
มากนะครับ
ซื้อ
ครับผม
ที่เป็น
กับวีออสนะคะ แล้วเอามาให้
เมื่อวานน้องวีออ
สนับสนุน
พี่อ๋อ
สมา
น้อง
นะคะ
มอบให้ยายอุ่นกับ
วีออสเนาะ
ครับผม
อ่า
อืม
กับย่าอาชีเนาะ
อ๋อน้องวีออสขายด้วย
มีอะไรมาขายได้หมดครับอืมมีอะไรขายได้หมด
อ๋อ นี่นะคะ
อ่ะขอบคุณมากครับ
น้อง
มีอะไรมา
ก็เหลืออีกละอีก
ขอบคุณมากครับ
ขายได้หมด
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะน้อง
ก็เหลืออีกหลายคนอยู่
อ่า
ยังไม่มอบให้
อืมอ
ก๋วยจับก๋วยจับืไทยไม่ใช่ก๋วยจับยวนใช่ไหม
ม
ก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจับยวนเหรอ
อ๋อ นะคะ
โอ้พี่อ๋อจะลอง
อ๋อ อ๋อวีวีออส
อ๋อมีภาคต่อไปอีกลองกินก๋วยจับยวน
วีวีออสเป็นคนขายใช่ไหมวีออสเป็นคนขายใช่ไหม
โอ้พี่อ๋อทำคลิป
ผมคนขาย
โอ
มีภาคต่อไปตล
ครับผม
้นะคะก็
อดเลยนะคะ
ฮะผมขายก๋วยจั๊บยวนอยู่ครับ
เอฟ ซี เอฟ ซีสั่งซื้อได้นะคะ กับวีออสนะคะ
เพราะว่าครอบครัวเขาทำอยู่พ่อแม่
นี่นะคะน้องวีออส Channel ค่ะ
อืม
น้าเขาทำอยู่ครับ
โอเค
นี่น้องวีออส Channel นะ
เป็นโรง
อืม
คะ
โรงงานเถ้าแก่เขาทำอยู่แล้วสั่งซื้อผมได้ครับสามห่อร้อยก๋วย
จ้ะ
สามห่อ
โอเค
จั๊บยวน
ร้อยนะคะก๋วยจั๊บ
อืมโอเค
มีสามรสครับผม
ค่ะค่ะ
ก๋วยจั๊บยวน
ครับ
อืม
อร่อยนะพี่ย่าบอกว่าอร่อยมาก
สำเร็จรูป อร่อยครับผม
ค่ะ
อืม
ครับก็ผมกินดูแล้วครับ
เดี๋ยวจะลอง
ผมกินลองดูแล้วครับก็รสชาติเข้มข้นครับ
ค่ะค่ะ โอเค
จะลองจะลองเหมือนกัน
ครับผมลองได้ครับลองได้ครับสามห่อ
อืม อืม
รสชาติดี
ร้อยครับ
เนี่ยนะคะ
คล้ายๆมาม่านะคะ แต่เราต้องลวกเส้นก่อนเนาะ
ลวกเส้นครับ
ค่ะ
ถ้ามาม่าเราไม่ต้องลวกเส้นเนาะอันนี้เราต้องล้าง
ครับผม
เราต้องลวกแล้วก็ล้างน้ำเย็นแล้วก็มาปรุงใหม่
อืม เนี่ย
ครับผม
แต่รับรองความอร่อยได้
เนี่ยนะคะ ก็ถือว่า
เข้มข้นครับผม
กินแล้วอยาก
เป็นสินค้านะคะของของช่อง วี ออ Channel นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ก็เป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะก๋วยจั๊บยวนนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ